สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านๆนะคะ วันนี้นะคะนี่ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมสวนผักในแก้วเล็กๆของนี้นะคะ ที่นี้ปลูกไว้ค่ะ ซึ่งก็กำลังงามเลยค่ะทุกคน นี่ก็ได้เก็บทานไปหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้นี่ก็เลยอยากจะเอามาโชว์เพื่อนๆนะคะ ให้ได้ชมกันค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกไว้ที่บ้านไว้ทานกันค่ะ นี่นะคะ ก็อยู่ข้างหน้าทุกคนที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นโหระพานะคะ ทุกคน โหระพานี่จะใช้กิ่งเขามาชำค่ะ เวลานี้ไปทานก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเก็บ กิ่งเข้ามาค่ะ แล้วก็เอามาชำนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็กำลังงามเลยค่ะ จะเป็นโหระพาทั้งหมดนี้นะคะ หลายแก้วเลยค่ะที่นี้ ชำไว้นะคะ ทุกคน ส่วน2แก้วเล็กนี้นะคะ นี่ก็เก็บทานไปค่ะทุกคน เขาก็นี่ค่ะ กำลังแตกยอดอ่อนๆนะคะ ขึ้นมาใหม่ค่ะ ให้นี้ได้เก็บทานต่อไปอีกรอบนะคะ นี่ค่ะทุกคน กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะให้ทุกคนดูโหระพากิ่งนี้นะคะ ทุกคน กิ่งนี้นี่ไปทาน หมูกระทะมานะคะ แล้วก็เขาจะแบบเอามาแบบกิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ ทั้งกิ่งนี่คือแบบกิ่งเดียวเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ที่นี่เอาชำลงไปก็คือนี้ไม่ได้เด็ดแบบว่าให้เป็นกิ่งเล็กๆ แบบ แยกเป็นกิ่งแบบนี้เสียบนะคะ นี่ก็เสียบไปทั้งกิ่งเลยค่ะ เวลาเขาโตมานะคะ ทุกคนเขาก็จะเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เก็บทานไปแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะได้โหระพาแบบเป็นพุ่มมาแบบใหญ่แบบนี้นะคะ ทุกคน ก็ไม่ต้องแบบแยกกิ่งเขาชำก็ได้นะคะ ก็เอาชำลงไปทั้งกิ่งใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาเขาแตกยอดให้เราใหม่นะคะ มันก็จะเป็นพุ่มใหญ่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ได้เก็บทานเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน ในการชำโหระพานะคะ นี่ก็จะใช้กิ่งที่ค่อนข้างจะแก่จัดนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้ากิ่งที่อ่อนเนี่ยเขาก็จะเน่าง่ายค่ะ แล้วเราก็จะได้โหระพางามๆแบบนี้ไว้ทานค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นใบชะพลูนะคะ นี่ก็ได้เก็บทานไปหลายรอบแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังงามเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ชำเขาไว้ในแก้วเหมือนกันค่ะ ซึ่งใบชะพลูนี่ก็ ชำง่ายมากนะคะ เราก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ซื้อใบชะพลูหรือว่าเราได้แบบแถมมากับปลาเผานะคะ ทุกคนก็เอาตรงนั้นละค่ะ มาชำไว้ได้นะคะ ทุกคน เราก็จะได้ใบชะพลูงามๆแบบนี้นะคะ ไว้ทานกันค่ะ นี่ก็มี1กระถางนะคะ แล้วก็นี่ก็ปลูกไว้ในแก้วค่ะ เวลาที่นี่เด็ดนะคะ นี่ก็จะเอามาชำไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคน กระถางเล็กตรงกลางนี้นะคะ นี่เพิ่งชำใหม่ค่ะ เขาก็กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่เหมือนกันค่ะ นี่ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ปลูกง่ายค่ะ ชะพลูค่ะ กำลังงามเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ ที่นี้ปลูกไว้ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังงามแล้วค่ะ ส่วนผักชีฝรั่งนะคะ นี่ก็จะปลูกไว้ในขวดน้ำนะคะ ทุกคน เพราะว่านี้จะลองปลูกเขาแบบนี่นะคะ ทุกคนรากเขากำลังนี่ค่ะ กำลังยาวนะคะ แล้วก็เวลาที่นี่ค่ะ นี่ก็จะเอาแช่ไว้ในน้ำแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ประหยัดเวลาในการรดน้ำนะคะ นี่ก็เลยลองดูค่ะทุกคน ปรากฏว่าก็ได้ผลนะคะ รากเขาก็เริ่มยาวนะคะ ออกมาจาก ปากขวดนะคะ ก็ทำให้นี่ค่ะ ผักชีฝรั่งของนี้นะคะ สดชื่นทีเดียวค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ ก็ไม่ต้องรดน้ำเขาก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นผักแพรวค่ะทุกคนที่นี้ก็ปลูก นี่นะคะ ไว้ในขวดน้ำเล็กๆเหมือนกันค่ะ ส่วนผักแพรวตอนนี้นะคะ นี่เก็บทานไปหลายรอบแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แตกยอดขึ้นมาใหม่อย่างงามเลยค่ะ ทุกคน กำลังงามเลยค่ะ ผักแพรวนะคะ นี่ก็จะปลูกคล้ายๆผักชีฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้รากเขายาวมากๆแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ก็จะให้รากเขานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเอาน้ำจากเนี่ยค่ะ จากขวดนะคะ รากเขาก็จะดึงน้ำจากขวดค่ะ ทุกคน มาบำรุงต้นเขาเองนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ได้ผลเลยนะคะ นี่ไม่ต้องรดน้ำอะไรเขามากมายเลยค่ะ ทุกคน เวลาเราไม่ว่างไม่สะดวกนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคน เขาก็จะดูแลตัวเขาเองได้ค่ะ ผักแพรวของนี้ก็จะงามแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ผักคาดหัวแหวนค่ะทุกคน ซึ่งเขาก็จะปลูกง่ายมากค่ะ แค่เราเอากิ่งเขาแบบนี้นะคะ ทุกคนตัดแล้วก็เสียบชำค่ะ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ให้เราได้เก็บทานค่ะทุกคน ซึ่งนี้ก็เอามาชำไว้ในขวด แล้วก็ไว้ในแก้วแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็กำลังงามแล้วค่ะ ซึ่งทางภาคอีสานของเรานะคะ ก็จะชอบเอามาใส่แกงอ่อมค่ะทุกคน ก็อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังงามนะคะ ตอนนี้เก็บทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็เอามาจัดการนะคะ ปลูกไว้ในแก้วแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ ทุกคนกลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมมากๆจริงๆค่ะทุกคนนี่นะคะ นี่ก็ปลูกไว้ในแก้วนะคะ ทุกคน นี่ก็เก็บทานไปแล้วนะคะ ตรงแก้วข้างหลังอะค่ะ มีการเด็ดทานไปแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ จะเก็บนะคะ ไปใส่แกงอ่อมค่ะทุกคนซึ่งก็หอมมากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะ มีพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ก็สามารถเนี่ยค่ะ เอาใบแมงลักแบบนี้นะคะ ทุกคนปลูกไว้ในแก้วสัก 3-4 แก้วค่ะ ทุกคน ก็ พอได้เก็บทานแล้วค่ะ แมงลักนะคะ ใบแมงลักนี้ก็จะทั้ง เกิดจากการที่นี้ชำนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็กำลังงามเลยค่ะ นี่ใช้กิ่งชำนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ กะเพรานะคะ ผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่หลายบ้านนะคะ ใช้เป็นประจำเลยค่ะ เวลาเราผัดกะเพรานะคะ เราก็จะใช้ใบกะเพราค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเอา กิ่งของเขานะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มาชำไว้ในแก้วแบบนี้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน แก้วน้ำแก้วกาแฟนะคะ ที่เราทานกันค่ะ นี่ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เก็บไว้ค่ะทุกคนอย่าทิ้งนะคะ เราเอามาใช้ประโยชน์นะคะ ปลูกผักสวนครัวไว้ทานค่ะ กะเพรานะคะนี่ก็นี่ค่ะ ใช้ขวดปลูกนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้รากของเขานะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่เลย ดึงน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปเลี้ยงตัวเขาเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าได้ผลเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทุกคน เราก็จะได้กะเพรางามๆแบบนี้นะคะ ไว้ทานกันค่ะ นี่ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ ทุกคนที่นี้เพิ่งเริ่มปลูกเขานะคะ เขาก็กำลังเริ่มแตกนี่ค่ะ ยอดเล็กๆนะคะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูแลเขานะคะ ให้อาหารเขาไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงามให้เราได้เก็บทานกันค่ะทุกคนนี่นะคะ นี่ก็ปลูกไว้ในแก้วค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นต้นหอมค่ะทุกคนที่จริงต้นหอมของนี้มีหลายต้นกว่านี้นะคะ ทุกคนแต่นี่ก็แบ่งๆเพื่อนที่ทำงานไปค่ะ นี่นะคะ ก็ สามารถให้เราเก็บทานได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นคะน้าเม็กซิโกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ที่นี้ชำไว้ในขวดน้ำแบบนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังงามแล้วค่ะ นี่แอบเก็บไปทานบ้างแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ที่จริงนี้ก็ชำไว้เดี๋ยวนี้จะเอากลับบ้านไปปลูกนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็นี่ค่ะ งามแล้วค่ะ สามารถนำลงไปปลูกในดินได้นะคะ แต่ด้วยพื้นที่นะคะ ที่จำกัดนะคะ นี่ก็จะเอาไว้ในขวดแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้จะเอากลับบ้านไปปลูกค่ะทุกคน ก็กำลังงามเลยค่ะ ซึ่งคะน้าเม็กซิโกนะคะ เราก็แค่ใช้แบบที่เป็นตัวที่เป็นกิ่งของเขานะคะ ทุกคนมาตัดเป็นท่อนแล้วก็เสียบไว้ในขวดแบบนี้ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะเขาก็นี่ค่ะ จะเกิดรากเยอะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงปลูกค่ะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ก็เอาปลูกไว้ในกระถางที่ใหญ่สักนิดนึงนะคะ ก็จะสามารถให้เราได้เก็บทานไปตลอดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะก็จะเอาลงในกระถางใหญ่ๆไว้สักต้นเหมือนกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะแตกยอดงามให้เราได้ทานเหมือนที่เราเอาปลูกลงดินหรือเปล่านะคะ นี่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปวิดีโอผักสวนครัวในขวด หรือว่าในแก้วน้ำเล็กๆของนี้นะคะ นี่ก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาปลูกผักไว้ทานเองค่ะ มีประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครทำกับข้าวที่บ้านเป็นประจำนะคะ นี่ก็อยากชวนทุกคนมาปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองค่ะ ถ้าใครมีพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ก็ปลูกไว้ในแก้วแบบที่นี้ปลูกก็ได้ค่ะ